การทำงานข่าวมันต้องมีสติอยู่ตลอดเวลากับหน้างานคอยจดจ่อแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไม่จบเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรต่อคือมันเป็นงานที่แบบ
อืมอืม
uncontrol มากๆ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักผู้ที่อยู่เบื้องหลังภาพดังๆมากมายเลยนะเขาเป็นช่างภาพข่าวที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่งในตอนนี้นะครับ กับ Double Exposure Ep.1
สวัสดีค่ะ เพนนะคะ เป็นช่างภาพข่าวประจำสำนักข่าว The Standard ค่ะ
ปกติถ้าเราแบบนึกถึงช่างภาพข่าวอะเราจะนึกถึงแบบผู้ชายแบบแข็งแกร่งเลยแล้วแล้วเนี้ยคือเราเห็นเจอเพนแล้วแบบ character จะค่อนข้าง contrast หน่อยทำไมถึงแบบเริ่มมาถ่ายข่าวได้อะ
ถ้าย้อนไปตั้งแต่ตอนเรียนเลย เพนก็เลือกเรียนถ่ายภาพเป็นสาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์มันก็ได้เรียนภาพยนตร์ด้วยแต่ว่าในตอนนั้นนะเราอะรู้สึกว่าเราอะอยากเรียนภาพยนตร์เราไม่ได้อยากเรียนถ่ายภาพ
เออ อ่า
แต่ว่าพอเราได้เรียนถ่ายภาพเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย จริงๆแล้วเราชอบจบงานคนเดียวชอบที่จะถ่ายภาพเราก็เลยแบบว่าฝึกถ่ายนู่นนี่นั่นไปจนกระทั่งตอนปีหนึ่งจะขึ้นปีสองเนี้ยเราก็อยากถ่าย portrait เป็น
เอาถ่ายคนก่อนเหรอ
ใช่เราเริ่มจากถ่าย portrait แล้วก็แบบเปิดแฟนเพจขึ้นมาแล้วก็เก็บผลงานถ่ายถ่ายไปก็จะมีเซตที่แบบเป็นไวรัลหน่อยก็จะเป็นเซตน้องฝาแฝดเนตรนารีที่พี่ก๊อฟเคยบอก
อืม อ๋อเออเออใช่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 
แล้วก็ทำเรื่อยมาจนเริ่มรู้สึกว่ามันเบื่อมันตันแล้วมันก็เหมือนกดดันตัวเองอะเราก็เลยเริ่มหาที่ฝึกงานในตอนปีสามเทอมสองว่าเอ๊ะเราจะฝึกอะไรดีแต่ว่าเราอะอยากลองฝึกถ่ายข่าวเพราะรู้สึกว่าน่าจะได้ถ่ายหลายอย่างก็ยื่นฝึกงานเข้าไป
อ่า ที่ Standard เนี่ยเหรอ
ใช่ที่ Standard ก็มีให้เขียนเรียงความหน้าหนึ่งแล้วก็ทำ
อืม
portfolio ส่งไป
อ่า
พอยื่นไปแล้วก็เรียงความเพชรเขียนว่า อยากถ่ายอะไรที่มันเซ็ตไม่ได้ตอนนี้ไม่มี port เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายแต่ก็อยากจะมาลองอะไรเงี้ยก็เหมือนโดนใจนักข่าวกับหัวหน้าเขาก็เลยอ่ะลองเรียกมาคุยแล้วก็รับมาฝึกดู
อืมอืม ถ้าเกิดเรามามาแบบไปถ่ายรูปสักที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่อยู่ในหัวเราเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจาก assign แหละจริงๆแล้วอ่ะอย่างวันที่ไม่มีหมายงานอ่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่วันหยุดเนี้ยก็มักจะได้ไปถ่ายสต็อกเหมือนอย่างเช่นตอนช่วงโควิดเนี้ยอาจจะไปถ่ายแบบร้านขายแมสหรืออะไรเงี้ยสต็อกไว้เผื่อใช้ใช่ที่คิดว่าจะได้ใช้
อืม อืม ที่เรา อ่า คิดว่าจะได้ใช้ใช่ไหม อืม นี่คือสกูตเตอร์คืออะไรอ่ะทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
นักท่องเที่ยวเนาะแบบเหมือนเช่าสกูตเตอร์แล้วก็มาเที่ยวอย่างนี้เราก็เป็นสต็อกได้เหมือนกัน
อืม
พอมันมีตุกตุกด้วยอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ทำให้ภาพแข็งแรงขึ้นว่าเฮ้ยเป็น
ในไทยนะ
เออในไทยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ จิ้มจอคือโฟกัส
ใช่เพ้นน่ะ น่าจะเป็นช่างภาพไม่กี่คนในสนามข่าวที่ใช้แต่จอไม่ยอมมอง viewfinder
เออ
พอเวลาเป็นภาพแบบภาพหมู่รวมๆอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะทำท่าอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าน้องอาจจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยปุ๊บปุ๊บเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเป็นพี่ก๊อฟระดับสายตาพี่ก๊อฟประมาณนี้ใช่ป่ะเพนก็จะเนี่ยอยากได้เท่าสายตาพี่ก๊อฟเออน้องอยู่นี่
อืม เออเออ ไหนนะ เออ
ตอนช่วงแรกๆหัวหน้าก็แบบบอกกับคนรอบข้างว่าเนี่ยถ้าใครเห็นมันใช้จอนะตีมือเลยอะไรอย่างเงี้ยพอผลสุดท้ายก็
นะ <laughs> ก็ยอมให้ทำ
อืมก็ยอมให้ทำเพราะว่าถนัดกว่า
เราถนัดแบบไหม อืม
เพนน่ะจะชอบภาพที่ไม่รกมาก ถ้าจะรกอะก็ต้องรกอย่างเป็นระเบียบ อาจจะอธิบายยากหน่อยเออแบบว่า
อืมอืม
ชอบชอบประมาณ
อ่ะอย่างอย่างตรงเนี้ยก็ดูสวย
อ่ะอันเนี้ยโอเค
เออที่เป็นรกที่เป็นระเบียบหน่อย
ใช่ เราจะชอบภาพ feel ประมาณเนี้ย
อืม
รกแต่ไม่รกงงไหม
เออ
มีภาพหนึ่งเป็นภาพม็อบเด็กนักเรียนเตรียมอุดมอะไรเงี้ย แต่ว่าฝนมันตกหนักมากเลยแต่เด็กๆอ่ะก็ยืนอยู่กลางฝน
อ่า
ตอนที่ลง engage แบบถล่มทลายมากอะไรเงี้ย เพราะว่า
อ่าก็ลงใน Standard
ใช่ แล้วก็รูปเนี้ยได้รางวัลด้วยของแอมเนสตี้
เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ในรอบหลายปี
อันนั้นเป็นอีกรางวัลหนึ่ง อันนั้นเป็นรางวัลอิสรารางวัลของคนทำงานเกี่ยวกับข่าวนี่แหละ
อ๋อ
ถือว่าน่าจะเป็นเวทีใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดเลย
อ่า
ตอนนั้นอะเพนน่ะได้เป็นรางวัลชมเชย ชื่อภาพซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
<laughs> ตั้งตั้งชื่อได้เกรียนอยู่นะ
เป็น เป็นภาพแบบตอนนั้นถ่ายม็อบที่หน้าราบหนึ่งบ้านประยุทธ์อะไรเงี้ยเหมือนว่าม็อบจะไปที่บ้านประยุทธ์
เออ
แล้วก็ มันเป็นจังหวะที่เราอะอยู่บนสะพานลอย เจ้าหน้าที่เขาก็ไล่เราลงจากสะพานลอย แต่เราอะเห็นว่าข้างล่างอะแบบตุบตับกันแล้ว เราก็เอากล้องอะกด
อืม
รัวๆมา แล้วเราก็มาดูรูปตอนหลังว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่แบบเตะผู้ชุมนุมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอารูปนั้นลง คนก็แชร์ไปเยอะมากเลยรูปนั้น ก็เลยเอารูปเนี้ยส่งไปที่เวทีอิสราในตอนสิ้นปี แล้วก็ได้รางวัล
อืม
ถือว่าเป็นช่างภาพหญิงคนที่สองที่ได้รางวัลนี้ในรอบ ยี่สิบหก ปี
แล้วมีรูปไหนที่เราแบบเราประทับใจอีกไหมที่แบบเฮ้ยรูปนี้มันชอบมากๆเลย
ตอนช่วงโควิดเนาะ ตอนนั้นประมาณ สามสี่ ทุ่ม เพนเห็นใน Twitter เป็นภาพคนน่ะนอนอยู่ที่วัดบางเขน เพื่อที่จะรอตรวจโควิดในเช้าอีกวันหนึ่ง
อืม
ก็คือนอนรอคิวตรวจโควิดข้ามคืนน่ะพี่ก๊อฟ
เออ
เฮ้ยมันควรจะเป็นข่าวอะเรื่องเนี้ย
เออคือมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมควรเป็นอย่างนั้นเสร็จเราก็เลยบอกหัวหน้าว่าขอไปได้ไหม
เออ
มันก็ไม่ได้ไกลจากเรา เราก็แว้นไปหัวหน้าบอกเออจัดไปจัดไป
เออเออ เออ
เออเราก็ลุย ทีนี้เราก็ไปถ่ายแบบ photo album แบบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราเดินถ่ายเรื่อยๆกลายเป็นว่าแถวอ่ะมัน turn ขึ้นไปถึงด้านบน บี ที เอส แล้ว เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะมากแล้วอ่ะ
ทำไมการตรวจโควิดมันต้องยากขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่มันยากขนาดนั้น แล้วก็คนอ่ะเขาก็เอาเต็นท์เอาเสื่อเอาอะไรอ่ะมานอนจองคิวกัน
อืม
เช้าอีกวันหนึ่งรูปก็ออกไป
อืม
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบเฮ้ยทำไมมันขนาดนี้นู่นนี่นั่น
อืมอืม
พออีกวันหนึ่งเขาก็มีการแบบเพิ่มจุดตรวจมากขึ้น ให้คนเข้าไปรอข้างในแบบมีน้ำมีอาหารให้ คือเรารู้สึกว่าครั้งนั้นน่าจะเป็นการที่เราอ่ะได้ทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการที่แบบสร้างการเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นงานแรกที่แบบเออภูมิใจ
เออ อะไรที่มันบันดาลเราอยู่ที่แบบทำให้เรามีแรงในการออกไปทำงานทุกวันเลย
เป็นรู้สึกว่าการทำงานข่าวอ่ะมันเหมือนเล่นเกมนะพี่ก๊อฟวันนี้ใครลงสนามบ้างมีสื่อสำนักไหนบ้าง
เออ
มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกคนลงสนามสิบกว่าสำนัก แล้วเราก็ถ่ายรูปยืนข้างกันบ้างยืนอะไรกันบ้างเสร็จ
แล้วแต่ละคนออกมายังไงเงี้ยเหรอ
ใช่พองานจบทุกคนก็รีบ edit รูปแล้วเราก็รอดูรูปที่อื่นแล้วก็เฮ้ยวันนี้เราชนะว่ะเฮ้ยวันนี้เราแพ้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออแล้วมีเหตุการณ์ไหนไหมที่แบบเรารู้สึกว่า เฮ้ยงานนี้แม่งเราแพ้ว่ะเสียดายมาก
อืมมีงานนั้นมันเป็นงานเหมือน
ๆเป็นม็อบ
ม็อบหน้ากองทัพบก
อืม
เขาก็เอารูปของแดงอภิรักษ์มาฉีกเราก็ประเมินจากว่าพี่ๆสำนักอื่นก็เริ่มทำรูปแล้วเหมือนกันเราก็ชะล่าใจชะล่าใจเออ
อืม อ่า ดูลาดราวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียบการ์ดกันละ
อยู่ดีๆก็มีเสียงแบบกองเชียร์
อืมอืม
ดังขึ้นมา เราก็เอ้ยมีอะไรวะเราก็รีบเอาการ์ดเสียบกล้องแต่มันไม่ทันแล้วเราก็เห็นต่อหน้าต่อตาว่าเขาฉีกไป
อ่า เออ
และเหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านไปแล้วเราอะทำได้แค่ไปถ่ายเศษกระดาษรูปอะที่มันกองอยู่บนพื้นอะแต่เราไม่ได้ช็อตฉีกเนี่ยเป็นคนที่เราพลาดปุ๊บรีบสารภาพเลยรีบโทรไปหาหัวหน้าเลยบอกพี่โตเนี่ยภาษาช่างภาพข่าวเรียกว่าตก
เออ อ๋อ <laughs> เออ เออเออ
เออตก เห็นตกไปเออก็บอกเขาเขาก็บอกไม่เป็นไรแต่ว่าพอวางสายปุ๊บไม่เกินห้านาทีส่งลิงก์ทุกสำนักที่ได้มาเลยคือเราก็ส่งหมีโค้งคำนับรัวๆใช่หมีก้ม
เออ <laughs> มีก้ม
มันก็เลยทำให้กลายเป็นบทเรียนอะว่า
อ่า
การทำงานข่าวมันต้องมีสติอยู่ตลอดเวลากับหน้างานคอยจดจ่อแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไม่จบเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรต่อคือมันเป็นงานที่แบบ
อืมอืม อืม
uncontrol มากๆ
เออเห็นเพนมีใช้เรียนระยะไกลๆถ่ายในสภาด้วย
ใช่ใช่
อันนั้นระยะเท่าไหร่นะ
ใช้ในสภาเป็นจะใช้ร้อยห้าร้อยเพราะว่าเผื่อแบบ
อ่าเผื่อคนนี้หยุดแถวใกล้หน่อยคนนี้แถวไกล
ถ้าอย่าง ใช่ใช่หรือว่าเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ซูมเอาออกมาเป็นร้อยหนึ่งมันก็ยังได้ภาพกว้างอยู่แต่สภามันค่อนข้างไกลอ่ะขนาดห้าร้อยก็ยังต้อง
อืมอืม เออ อ่า เออ
crop
แล้วรูปในสภามีรูปไหนที่ชอบ
รูปในสภาต้องเป็นรูปพี่ไอซ์เลย <laughs> ที่แบบเบะปากอยู่ในสภา
รูปพี่ไอ้เบะปาก อ๋อ เออรูปนั้นก็พีคนะมันมีความแบ่บเป็นมีมปะ
ใช ใช่ เหมือน
อืม
ก่อนที่จะมาทำงานข่าวอะเพนอะชอบพวกภาพแบบแนวตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยพอวันนึงเรามาทำงานเราก็แบบ
อ่า
มองหาภาพแบบนี้อยู่ตลอดอยู่เหมือนกันเราก็แบบคอยดูคอยเฝ้าจังหวะอารมณ์
เออเออ
emotion บางอย่างแล้วเราก็ snap ภาพอย่างนั้นมาหรือว่าถ้าไม่ใช่ emotion อะเราก็จะแบบว่าเล่นกับ subject หรืออะไรบางอย่างให้มันแบบมีแก๊กซ่อนอยู่เพนน่าจะชอบเวลาลงภาพไปแล้วก็คนมาคอมเมนต์ว่าเราใส่สัญญาหรืออะไรบางอย่างเข้าไปในภาพแล้วเฮ้ยมีคน get กับเรา
อืมอืมอืม อืมอืม มีรูปไหนที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราซ่อนไว้แล้วคนแบบเอ้ยเจอแล้วเราเอ้ยชอบอ่ะเป็นพิเศษไหม
อืม รูปไหนเหรอมีรูปแบบปืนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นรูปแบบปืนใหญ่แต่ว่าควันอ่ะมันเป็นรูปบางอย่างเดี๋ยวเอาไว้ขึ้น
อืมอืมอืม
insert ให้คนไปเดากัน
เออ แล้วตอนนี้ล่ะแบบมีใครเป็นไอดอลปะ
<laughs> มีหัวหน้าเป็นไอดอล <laughs> เออแบบไม่ได้อวยนะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาแบบตอนนี้อายุสี่สิบเจ็ดแล้วแต่ว่าเขายังมีไฟที่จะออกไปถ่ายรูปในทุกๆวันออกไปเดินออกไปหา
เหรอ อืม
subject อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบวันหนึ่งถ้าเราอายุเยอะๆแบบเขาเราก็อยากจะมีไฟอย่างนั้นอยู่
เออแล้วแล้วมีรูปไหนของหัวหน้าไหมที่แบบเราแบบ เจอรูปนี้แม่งทำได้ไงวะ
เป็นรูป ม็อบเอเปกเป็นพระกระโดดแล้วมันเหมือนจินนี่อ่ะ
อ่า
แบบว่าออกมาจากท่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ๋อแปลว่าต้องชอบรูปมีความแบบผสมสติเข้าไปหน่อยในในรูปข่าวนะ
ใช่ใช่ใช่หัวหน้าเขาจะแบบสไตล์นั้น
ทำให้รูปมันดูสนุกขึ้นด้วยนะ
ใช่
การที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีผลต่องานไหม
มีบางพิธีกรรมหรือบางสถานที่ที่ว่าเขาไม่ให้ผู้หญิงถ่ายหรือว่าไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปในบริเวณนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยหรอเหมือน
ใช่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อซะส่วนใหญ่อันนี้ยกตัวอย่างเช่นแบบสนามมวยบางที่อาจจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปเหยียบบนสังเวียนบนเวทีหรือว่าเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่แบบว่าไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะไม่สามารถถ่ายงานประมาณนี้ได้
อืม อ๋อ อืมอืม แล้วเราเซ็งไหม
เราก็เซ็งอยู่นะตอนตอนแบบว่าไปถึงหน้างานแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อุตส่าห์มาจะจะมาถ่ายงาน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีข้อดีไหมในการเป็นผู้หญิง
เช่นสมมุติว่าไปถ่ายเด็กๆนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็รู้สึกว่าจะเข้าถึงง่ายกว่าเออเด็กๆจะไม่กลัวดู
อืม เออเออดู soft กว่า
soft กว่าใช่
อ่า
ประมาณนั้น
แล้วมีตอนนี้เพนมีความฝันอะไรบ้างไหมที่แบบเป็นเป้าหมายในการทำงานตอนนี้
วันหนึ่งก็อยากจะได้ถ่ายหมายใหญ่ๆแบบรับรางวัลออสการ์หรือโอลิมปิกหรืออะไรเงี้ยหมายที่แบบว่าเราสามารถพูดได้ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งอ่ะเคยไปมาแล้วเคยไปถ่ายมาแล้วเว้ย
เออเออเออ เออ <laughs>
จริงๆแล้วในตอนช่วงแรกๆเนาะเพนอ่ะจะโดนติเยอะมากว่าทำรูปช้าเรามาจากสาย
อืม
portrait อะเราก็แบบค้าปานีตอยู่อะไรเงี้ยก็ใช้เวลา
เออ
process ค่อนข้างนานเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคออนไลน์เนาะถ้าเกิดว่าที่ไหนลงที่แรกอ่ะมันก็จะได้
อืม
engagement เยอะ
อ่าอ่า
อย่างบางงานอย่างเงี้ยรีบมากๆอ่ะก็คือไม่ต้องแต่งเลยส่งเข้าไปในระบบแล้วก็โพสต์เลยบางทียังไม่ได้ใส่โลโก้ด้วยซ้ำเพราะว่าแบบรีบมากๆเร็วที่สุด
เออ เออ มันต้องเร็วที่สุดนะ อืมอืมเคยมีไหมงานรีบแล้วเน็ตห่วยอะไรเงี้ย
มันก็มีเหมือนกันก็ต้องดิ้นรนเหมือนบางครั้งอะงานเราอย่างเงี้ยคนมันเยอะอะเราอาจจะต้องวิ่งออกไปให้ไกลจากจุดนั้นอะ
<laughs> เออ
สักแบบห้าร้อยเมตรหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเน็ตมันก็จะดีขึ้นแล้วเราก็ต้องส่งเข้าไปข้างในให้ได้
อ๋อ แปลว่า
ต้องดิ้นรนเลยแหละ
ไอ้ไอ้วันชุมนุมเนี่ยถ้าสังเกตเพจดีๆอาจจะเห็นว่าคนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดถ่ายแล้วก็วิ่งจืดไป
ใช่ก็หายไปบางคนก็แบบว่าชูมือถือสูงๆแบบหาสัญญาณเออมีท่าทางแปลกๆคือทุกคนก็ต้องรีบส่งงานให้เร็วที่สุดเพราะว่า
เออเออ อืม
เราส่งช้าเขาก็ไปดูของสำนักอื่นแล้วอ่ะ
ใช่ฮะเพราะเห็นรูปนี้ไปแล้วมันก็ไม่อิมแพคเท่าไหร่ละ
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่เสมอไปนะถ้าเรามีช็อตที่ไม่เหมือนกับคนที่ลงไปก่อนหน้า
เออเออเออ
เหมือนกับที่บอกอะมันเหมือนเล่นเกมอะ
มันมีรูปไหนไหมที่เรารู้สึกว่าฉันลงช้าแต่ว่าฉันเออหมัดฉันเด็ดเหลือเกินไปไหน
<laughs> ก็ใบที่ชอบที่สุดก็อาจจะเป็นใบของที่ทีมเขาประกาศชัยชนะที่พักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นภาพชูหมายเลขหนึ่งที่แบบเป็นไวรัล
อ๋อ เออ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 อันนั้นคือเพ้นบอกให้เขาชูปะ
ใช่เพนบอยเขาชูว่านี่เป็นหมายเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วภาพนั้นก็เป็นไวรัล
เออเออ เออรูปนั้นสวยมากเลยอะ Double Exposure อี พี แรกนะครับ เราก็ได้รู้จักน้องเพนนะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของอาชีพช่างภาพข่าวนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากติดตามเพนนะ ติดตามได้ที่ Instagram สวิตา A ห้าตัวนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ